อุ้ยเราเดินไปไกลเหมือนกันนะเนี่ยเนาะ
ดูหาอะไรมาแช่ดินมเปรี้ยวอ่ะ
ไหนตู้เย็นอยู่ไหน
นี่ไง
ปั๊ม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 
วิวสวยเนาะ
ปั๊ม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  ปั๊ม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 
แล้วโม่นั่งเล่นคอมตรงไหนอะอย่างเงี้ย สงบดีอะชายหาด
ยิงเลย ยิงมาเที่ยวไหน
เมียวเมียวเมียว
อุ้ย
นู่นทะเลเห็นปะซิ่งดูทะเลสวยไหม
สวย
ชอบไหมครับ
พ่อ
ครับ
ตรงนี้
ไหน กอมบี้อะไรไม่ใช่
เอ้า
ดูก่อน
รู้เหรอ
ไหนไปดูห้องน้ำกันซิ่งปะเข้าไปห้องน้ำ
คน
เข้าไปห้องน้ำก่อน
มันน้ำเหรอ
เหมือนพื้นเขาเพิ่งถูเนาะดวงเนาะยังไม่แห้งดีพื้น
เหมือน
อืม
น้ำเลย
ไหนห้องน้ำดีปะ
เหมือน น้ำเลย
อุ้ย
โอ้ห้องน้ำใหญ่อยู่นี่ไง เมื่อวานเราไม่ได้เล่นเลยไปโรงแรมอ่ะ
ไม่เปิดน้ำใส่เสื้อทำไมนะ
มีแต่ซอส
ดีเจด้วย
โม่แช่น้ำมั้งเดี๋ยวโลก มีห้องสวยอยู่ ใหญ่ด้วย
กิน
อืมดูของเขาแก่
น้ำในส่วนตัวที่อะไร
ทำไมอ่ะ
ขี้ทีก็คงเห็นกันหมด
ก็ปิดประตูสิ มีรองเท้าแตะด้วย
นี่ไงขี้เห็นกันหมดเลยไม้ก็ไม่มี อยู่นั่ง ปิดได้
มีม่านมองไม่เห็นหรอก
อ๋อ
รถเข็น
ดวงมานั่งกินอะไรกันข้างนอกเถอะ
นอกเลย
กินข้างนอกหรือว่าข้างใน
เหม็น ไป เตรียมเสื้อผ้าไปด้วยเดี๋ยวไปเล่นน้ำ หรือพาลูกไปคิดขับก่อน
จะไปเล่นน้ำมัน
โม่ไปเล่นน้ำมั้งเหรอลูกเอ้ย
เดี๋ยวพาลูกเล่นที่ขับก่อน
เออไปเล่นคิดขับนะ ไปไหม ไปนั่งเล่นกับโม่ไป เดี๋ยวถ่ายรูปให้ ถ่ายรูปกับน้องหน่อยลูกโอ้ยเดี๋ยวแตกลูกที่ถูกดูดบุหรี่
เฮ้ย ที่ดูบุหรี่ละ
นั่งนู้นนั่งนู้นไปนั่งนู้น
ตามเล่นที่ขับก่อน
ซิ่งไปนั่งกับโม่ตรงนี้
นั่งกับโม่เร็ว
นั่งข้างๆเดี๋ยวพ่อถ่ายรูปให้ หาโม่ถ่ายรูปกับน้องนะมองกล้อง
โม่ถ่ายรูปแล้วหล่อหรือวะ
หันมา ซิ่ง
นอนเลย
ไม่ไม่ ไม่เรื่องว่าอะไร ไป
ออกไป
ไล่ใคร
พี่แม่คนเดียวนะพี่แม่คนเดียวนะใช่ปะ
ไล่ใคร
ได้
ว่าปิดประตูเหอะแอร์ร้อน
ถ่ายรูป
วิวสวยแต่เป็นหินเยอะดูดิ
ที่ไหน
ดูแล้ว
เนี่ยทะเลเนี่ย
ปิดประตู
เดินออกมาก็หิน
ถอย
ไปพอละครับ
ดื้อ ใครดื้อยกมือขึ้น ใครดื้อยกมือขึ้น
โม่ปิดปืนแม่ปิดปืนแล้ว อันนี้พวกชุดว่ายน้ำ
ปิดไว้สนิทอะแม่
ปิดสนิทแล้ว ใช่พื้นยังเปียกอยู่เลย ไหนซิ่งเปิดตู้เย็นหน่อยครับมีอะไรบ้าง
ไม่ได้
ไหนพ่อดูนั่ง
ไม่ต้องยุ่งเลยไม่ต้องยุ่งเลย
โอ้ยมีแต่เบียร์ เบียร์ดื่มไม่ได้นะเด็กอ่ะโอเคปิด
อุ้ย
มีเล็กห้ามเล่นเลย
ไปเลย
ซิ่งทำแตก
นี่ของซิ่งอยู่นี่แม่แช่ให้
มีปืนด้วย
มีปืน
เฮ้ยเตียงนี้นอนได้3คนเลย โม่กระเป๋าโน้ตบุ๊กอยู่ไหนอะเอาที่ชาร์จแบตมา